อาคม อุปกรณ์การเรียนลูกน่ะก็ยังต้องได้ซื้ออีกหลายอันหลายแนวใจเย็นๆก่อนพี่
แม่นครับแม่
เดี๋ยวนั่นเว้าเรื่องคู่นั่นนิดนิดหน่อยหน่อยอีหยังกับมาซอพอซอแม่มันบ่ได้มีอีหยังดอกลูกน่ะเรียบร้อยคือจังผ่าพับไว้นี่
แม่นี่สีสุดา
ครับแม่
เจ้าบอกมันเอาเจ้าสอนมันก็คือว่าสอนไปเลย ข่อยบ่สอนแล้วคันสอนบ่ได้นะฮะ
ลูกผู้เดียวซ้ำนี่หนึ่งเนาะให้ตัวเด็กกับให้ตัวเนาะสีสุดาเนาะ
บ่ต้องไปสนใจดอกเงินอยู่น้ำแม่พี่เงินอยู่น้ำแม่พี่ วัน
จ้า
เอามาบัตร เอ ที เอ็ม นั่นเร็วๆแม่บ่มีดอกเงินสดนั่น
เสร็จออกก่อน
ให้เห็ดไปทัว กดเอาเงิน แล้วเอามาคืนไว้น้ำป่าเด้อ
ครับแม่
บ้านนี้มือรุ่นนั่นขั้นอยากได้อีหยังนั่น ก็มาบอกป้าอ้วนเด้อ
ครับป้าขอบคุณป้า
ป้าป้าสิจัดให้เลย
บ่ต้องไปเว้าให้พ่อได้ยิน
ขอบคุณครับแม่ ไม่แง่ใจดีที่สุดเลย
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่
นั่นละ บ่บอกบ่สอนลูกสอนเต้า แนวใดกะซ้ำเงินคำกำแก้วข่อยว่ามันหายากยาก ให้หัดให้มันทำการทำงานเนี่ยเถ่าเอ้ยสุมือสุเว้นนี่
อย่าคม
ผิวกระดำตัวมันป้าไปเฮ็ดงานผิวดำเบิด
หาเงินน่ะหามาเฮ็ดหยังขั้นบ่หาไว้ให้ลูกให้เต้า
คู่กตี
ก็ไว้ให้มันละแต่ว่าก็ต้องหัดมัน
โรงเรียน
การเรียนของมันยังบ่ไปนามาหลังเลย
อย่าคม ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้นะ สุดานะสิเป็นคนจัดการเองดอกสิคอยเว้าคอยจาคอยสอนลูกเอาดอกเอาจังสี่ซะใจเย็นๆเมื่อนี้นะขั้นสิไปเฮ็ดงานน่ะกับฟ้าวไปบักละ
ครับแม่
ขั้นวันเสาร์วันอาทิตย์นั่น ขั้นอยากไปหาเล่นหาเที่ยวกับพากันไปเลยลูกสิไปเที่ยวห่างไปเที่ยวไสกับไปโลด
ใส่กับไปโลด
เงินแม่น่ะมีบ่อึดบ่อยาก อยากสิไปเบิ่งหนังกับไป อยากสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตกับไปเลยลูก
ครับแม่ มื่อนี้สิไปเบิ่งคอนเสิร์ตน้องมูนะ
นั่นละ
แม่นแล้วลูกพี่
ไปไปไป
หัดแต่แนวบ่ดับบ่ดีให้มัน
ครับขอบคุณครับแม่
ได้เงินแล้วก็ไปบัน
ไป ไปไป
ไปเท่าไปเฮ็ดงาน
ไปเที่ยวไปไปลูกพี่
ไปข่อยก็สิฟ้าวไปเอื้อนไป
ตัณหาทโย ละกุศโลโตตัมสาเข้ามาพาให้ทำผิด มันกิเลสพาเฮาคิดเหตุบ่ดีทวีเพิ่ม ตัณหาเติมเสริมความแค้นวางแผนการเข้ามางยา โลภโลภามาห่อหุ้มสุมกลัวเรื่องบ่ดี เป็นไปอยู่แบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าสัจธรรม คนทำกรรมกันหลายบ่หินตองขึ้นย้อน หลอนไว้เห็นมาแล้วจังหันจ่าปากเอ่ย เปียบเปยมาเป็นปองสี วอนลุงป่า อย่าเอาเยื่องเรื่องบ่ดี นี่น้อ
นิทานคำน้ำถึงมองนกยูงทองใกล้สิลิง สายธนูพ่วมเข่ง กำลังเผ็ดเม็ดฮอนเหนียวแน่นเป็นแกนกลาง คือดังผมเทียนชัย ครอบครัวแปดปวาง สั่งมาต่างกันไก่ ผู้บ่จนกันยังไข่พ่อแม่มีเพียงพอม เขามีลุงมีป้าเอาอาพ่อได้เพิง เงินค่าหัวค่าบ้านพ่อได้เศร้านอน เงินค่าไฟค่าน้ำ เศร้าคำบ่มีโอดสังคมเขาบ่เคย ลด เที่ยวหัวตัวจุย เขาเทิงคุยเทิงหาวไว้สาวผู้วัยหนุ่ม คำแรงมาเป็นกลุ่มจากผู้หัวผู้เต้นซุ่มเล่นดอกอยู่หอ ส่วนมาหมอเทียนชัย ชีวิตเดี่ยวบ่ย่อทอ มาเรียนต่อ แต่ทุนขาดเลยอาศัยนอนวัด เที่ยวทำงานจ้าง งานอย่างเทียนทำใดเทียนใช้บ่ได้วัน อาศัยเงินเท่านั้น มาไว้ เป็นค่าเรียน เอ้ยเอ้ย นี่น้อง เทียนชัยมารับจ้างเสาร์อาทิตย์วันหยุด พ่ออาศัยเงินตาตืมกันเป็นทุนไว้ เงินที่อีเมียหามาให้เทียนกระทำไปอีกอย่าง เงินที่เทียนรับจ้าง พ่อได้เพียงไว้ซื้ออาหารสนอกแม่ป้า
แม่น เป็นยังไงมื้อนี้แม่ป้าสวยบ่
โอ้ย เขาจิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เดี๋ยวนี้แม่ป้า
เอาก็เฮ็ดเวียกตัว
ใช่
เอาก็นี่แม่นี่นี่นี่ คันเฮาใส่ซีนไปมาลุ่มมารวยไปอีลุงตุงนั่งไปนั่นมันบ่คล่องแคล่วสุดแบบนี้ล่ะแม่ป้าคล่องแคล่วแม่ป้าพร้อมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสมอ
สุดเฮ็ดงานเอียงมาคือจังอัน สิลงไปพัทยาอยู่บ่เศร้านี่เด้
เออแต่พอได้เงินใส่ล่ะ ผุนเบิ่งดูสูตรผุนบุ้ยผุนน่ะ พร้อมแบกของ
ป้าสัน สันหยังมาใหญ่เถอะแม่ป้า
กับมึงพากูแบกแต่ของเนาะ
แม่ป้า แม่ป้า
ว่าจังไดเพียง
เอาจังซี่ มันสิเลยเวลาเข้างานนี้จักหน่อยมันสิบ่ทันเด้นี่
เออสั่งไป ก็ฟ้าไปตัวเขาหักเงินยากอีกนะคะ
ยากอีก
อืมไปไป
บุญชูมากินเหล้าเมามานิสัยเปลี่ยน ตั้งแต่เป็นวัยเรียนเสาร์อาทิตย์บ่สิ่งบ่หลิงซ้ำตำตะกุล เมาบ่ลุงน้องเมาบ่
มาเลยลูกพี่
มาลูกพี่
ข้างในมือขึ้นเลย
ตั้งแต่เข้าแต่พุนสไตล์ไม่ให้เทคบ่บ่เล่าหรือเก่งฝรั่งกินงวนยอง แอลกอฮอล์ลงห้องว่าตึกตองหอนหำ พ่อแม่ผู้ป่วยเกน้ำ
อย่าอย่าเรา
ลูกบ่สนบ่หูทรงบูแต่เลี้ยงสูง
กินย่างเดียว
การเวียกงานบ่เกี่ยวยุงไปหาเที่ยวอย่างเดียว
เฮ็ดเฮ็ดอย่างมันมวย
บุญชูเที่ยวตามผับสังคมไทยเขายอมรับว่าเป็นเอาไว้สิ่ง เพลงสติงมันผ้าบูเว้าเลียงคำสอนคู่บ่เคยคู่บ่เคยเจือ ลูกชายพ่อคนลือมีแต่ไปเที่ยวจุย นิสัยชุย เพิ่นนายสั่ง เออ เออในยาม นี้
เออเออเออ
โอ้ย พวกสูนี่มันคือเมาเหมือดแท้
มันขา
ข้ออ่อน
โอ้ย
บางทีก็ข้ออ่อน เมื่อคืนนี่ กูนี่รู้จักว่านี่อารมณ์ข้างที่สุดเลยกินเหล้าก็กินบ่แซ่บ
ข้างแล้วลูกพี่
ผู้เสียผู้สาว บ่ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดล่ะว่ามื้อนี้ว่า บักบุญชูผู้นี้มันอารมณ์ข้าง มันสิเอามาเป็นเมียก็เอามาได้ละมื้อนี้ว่าผู้ใดกายหน้ากายตาสิจับคมคืนไปเหมือนเลย
เอาแล้วลูกพี่
เลี้ยงเรานี่ บ่อึดบ่อยากเดี๋ยวกูพาไปต่อเอานั่งส่งมือจะเข้ากันนะ
ได้ขายฟืนน้ำ ฟืนได้จ้าฟืนมาแล้วจ้า สนใจเอาฟืนบ่ค่ะ
งาม
ฟืนเผาทานงามๆด้วยจ้า
เอา
มันเสีย
สนใจเอาฟืนบ่คะ
เอาผู้สาว มาแต่บ้านใดเมืองใดเนาะครับนี่เนาะ เอาถือไว้
คุณคะ
มา มายังครับนี่ครับ
ด้วยซื้อบ่อยดิ
สนใจอยากได้ฟืนไปเผาทานบ่คะ
มันว่าไปนอนขาดตอน
เพื่อน
จ้า
ปาด ผู้โจพวกง่าป่านนี้นี่มาขายฟืนขายทานอย่างมาอยู่กลางดงกลางป่ายังสี่บ่ยานตีน้องลาน้องสาว
คำแพงขายฟืนอยู่นี่มาหลายปีแล้วจ้า
คำแพงเตี้ย
จ้า
อ้ายซื้อบุญสู้ มีลูกเมียบ่เคยมี มีผู้บ่าวหรอไป
คุณคะ
ว่าจังไดน้องล่ะ
ฉันมีหน้าที่ขายฟืนไปเผาทานคุณสนใจฟืนของฉันบ่คะ
สนใจสนใจเพื่อนอ้ายก็สนใจ เห็นหน้าตาผู้โจผู้งามจังซี่อ้ายก็สนใจคือกันอยากได้อ้ายนี่เป็นแฟนจังหน่อยบ่น้องล่ะ
ว้าวโดนแท้
คุณคะ
เออ
สิมาจับมาบ่ายกันได้จังไหนคะนึกเมื่อคุณกับฉันบ่เคยรู้จักกันเลยค่ะมาทั้งที
เฟื่อนนี่ ซัมเฟื่อนนี่ไอ้เหมาให้ก็ได้ เลี้ยงเงินเลี้ยงทองเองเจ้าอยากได้จักบาท เงินทองนี่ว่าอึดว่าอยากก็คือบอกบุญชูนี่ละเจ้าอยากได้ทำไหนแต่ว่าขอแม่ให้เจ้านี่มาเป็นแฟนบักบุญชูนี่มันสิได้วะ
คุณคะ
ลูกน้อง เป็นตะวันยากใช่ปะ ผู้สาวผู้นี้จับแม่ลูกล่างรัดไปรัดไปมันทุกคน มันรู้จักกูหน่อยแล้วเอามาพี่ มันรู้จักบักบุญชูหน่อยแล้วจับไปอยู่ซื่อๆเราแล้ว อ้าวบุญชูนี่เนี่ยเอาอยู่ซื่อๆโอ้
เอาเดี๋ยว แม่นเสียงผู้ใดเสียงคุณคุณเสียงคุณลุง เอาไอ้บุญชู ไอ้บุญชู
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไอ้บุญชู
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บุญชู
มุ้ยมาขากัน ไปไป
ไอ้ตีกู
นี่นี่นี่
บักใจบักบักใจมันตีกูฮะทางพี่เฮ้
เป็นหยังบ่ครับ
พี่หลานลูกพี่พี่มาพี่พี่อย่างเนี่ยฮะ
ชูบักเทียนใจ
มาคบคืนได้ยังไงนะ
ไอ้บุญชูคือเฮ็ดจังซี่คือบ่ให้เกียรติเขาเนี่ยเขาเป็นผู้สาว
มึง มึงหนีไป
ไปมึงไปมึงได้
มันเป็นเรื่องของมึง
โอ้ยไอ้บุญชูเมาจนบ่รู้เรื่องเลยนี่ไอ้
ว่าได้เมาเว้ย หนีไปเลย
เอา
มึงใส่หัวไป
ไอ้บุญชูคือเฮ็ดจังซี่
อันนี้มันเรื่องของกู
มันบ่ถึกมันบ่ถึก
มึงนี่
เมื่อบ้านเฮาเถอะครับไอ้บุญชู
เป็นคนทุกข์คนยาก น้ำหนาจังมึงนี่มันเทียบกูมาได้
แม่นแล้วลูกพี่
ให้มึงนี่ดักน้ำ
ไอ้บุญชู
ใส่กะโหลกสงอกตูเงามึงพร้อมว่ากูเป็นไผมึงเป็นไผ มึงหนีไป ว่ามึงสิมาเก็บตัวกับกูนี่ฮะ
ไอ้บุญชูครับไอ้เมาจนบ่รู้เรื่องเลยนะครับไอ้บุญชู
กูไม่ได้เมา มึงสิกลับมากลับ
เทียนบ่กลับดอกครับไอ้บุญชู
หันเทียนว่าหันมึงบ่กลับไปวะ มึงก็เก็บตัว มึงสิกลับมากลับหนี
บอกครับ
ไปเลย มึงกลับมาวะมึงหนีเอาเอาเนี่ย
บอกครับเลย ครับบอกครับบอกครับ
ไป
ไอ้บุญชู
เนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเปลี่ยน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 เอ้ย
ไปตัวเขา ได้ใจแล้ววะ
ตายมึงโดนละแม่บอกเปลี่ยนเจ็บ
มึงจำไว้ว่ากูเป็นไผ
โอ้ย
บักขี้ทุกข์บักขี้ยากไปกลับบ้านเฮาไป
กินเหล้าซะ
กูเสียอารมณ์มา ไป
ผู้ใดอยู่แถวนี้
ไม่รู้จักกูหน่อยคน
โอ้ยเทียนบาดเทียนบาดเจ็บหลายเนี่ยแม่เมื่อกี้แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นเขาโรงพยาบาลตัวแนวนี่เนี่ยหัวแตกยางตายออกแม่มั่งบาดนี่
เลือดออกเต็มเลย
โอ้แม่มันตายไปแม่โอ้ตาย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 เห็นจังนั้นละบาดนี่นะ
ไอ้ ผู้ใดอยู่แถวนี้
พ่อลุงแม่โอ้ยมาลาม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 า
มาซอยเอาเพิ่นไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ
ปาดที่อุ้มไหวบ่ละมันผู้ใหญ่แท้ ปาดบันแม่
โอ้ย
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ย อันนี้ไหวบ่น้อบัดนี้แม่อีนี่ไหวบ่น้อยลากมันไปยังซีบ่ได้ติฮะเอารักมารักมา
เดี๋ยวก่อนพ่อลุง คำเพียงว่าอันคุณมาซอยดีกว่าจ้าผู้ใดอยู่แถวนี้มาซอยนะจ้า
เอาไปเนาะสิมาซอยมีบ่เนาะบัดนี้โอ้ยบ่มีแล้วอยู่กลางโคกกลางป่าเนาะมันก็ยากบัดตายเลือดไหลสะสางเลยมาในโรงพยาบาลแถวสมุทรสาครบ่มีตีโอ้ยมันคือยากแต่เลย
หัวฟังเอ้ย นี่ท่านความหนักหนา พวกลูกหลานจัดสรรมานี่คืนนี้ดีเหลือสัว ลูกผู้ดีเป็นขี้ข้าลูกผีบาได้นางเมืองว่านั้นสิดีได้ซ้ำใด นกยูงทองเป็นผู้ไงใกล้แผ่นแกลนตำรา ความขยะปากกาทองเปล่งสมองสยองเครือ โอ้สักเลื่อนกินสมแก้มคมยายา เบื่อ บางทีถือแก้วเพียข้าวเหนียวห่อนต้นหวาน โอ้สากินไข่ด้านสามพ่อไข่มันผาดเพราะว่าจันบ่ทันเคยว่าบ่เคยก็คงใจ หัวบ่ใสสมองตู อาศัยแฟนเสริมชู สิดังผู้ คือเพิ่น บางที่ขาดบางที่เขินบทสำนวนบ่รึกซึ้ง ถึงขั้นแม่นบอนหวาน พี่น้องเอ้ย ป้าดอีแม่เอ้ย ข่อยรถนอนบ่หลับ กินข้าวก็กินบ่แสบ ตั้งแต่หลานชายของมันไปตั้งแต่เมื่อวานนี่ ก็ยังบ่เห็นกลับขึ้นมาอยู่จากว่าเป็นตายรายดีจังใด พอกับแม่มันกะจากคิดจังใด คุณนางกับเติมอยู่แต่ลูก
แม่ครับ
แม่สุคิดน้ำลูกน้ำเต่าสู่บอ
มานางพี่มัน
มันก็คิดอยู่แหละแม่
มานางพี่
มันน่ะแมวน่ะเอาใจหลายแม่เขาเงินให้ไปเที่ยวไม่รู้ว่ามันไปทางไหนยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยตื่นขึ้นมาเนี่ย
นี่อย่ามาโยนให้ตั้งแต่ผู้เดียวไหล
เจ้าเอาใจลูก
แม่
มาจังไดลูกมันกลับมาไปลูกสูนะนะ
มันใส่เงินบ่ท่านได้เบิดมันก็บ่ท่านได้มาล่ะเนาะ
โอ้ย เสียจังใดละบ่เนี่ยลูก
มันเอาไปจากบาทละเงินเมื่อวานนี้
ให้ไปสี่หมื่นพูดแล้ว
หันเด้มันขอสองหมื่นให้มันสี่หมื่นก็ซ้ำพ่อมันบ่ท่านได้มาไงล่ะเนาะ
นั่นละ
ร้านผู้เดียวนึงเนาะ
พวกเจ้าเลี้ยงเอาตาใจมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยากได้หยังกะหาให้เบิดทุกอย่าง
จะเป็นปากจะเป็นเบาดูให้เนาะพอมันกระดาษ
เฮ็ดจังใดล่ะ เฮาเสียจังใดล่ะลูกจะนั่งถานอนถามอยู่จังสี่ตี
โอ้ยใจเย็นๆก่อนค่ะแม่ เดี๋ยวถึงเวลาน่ะ
เย็นจังได เย็นไปแล้วเย็นดูแล้ว
เขาก็กลับมาเองดอก
แม่น
ธรรมดาวัยรุ่น
นี่ดีแล้วเนาะสีสุดา
เฮ้ยจังสี่ละสู
มีไผอยู่บ้านบ่น้อ
คิดฮอดหลานเนาะเย็นสองมือ
เสียงผู้ใดมากค่ะแม่
แม่เศรษฐี
เสียงผู้ใดมา
พี่อาคม
จะเป็นเสียงคน
เสียงคนมาเฮือน
เอา
อันสวัสดีครับแม่เศรษฐี
ไปเบิ่งกันนะเอ้า
เอา
สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่ตัวนี้
กับพอดีครับทั้งอำเภอเพิ่นได้แจ้งมาทางสถานีได้แจ้งแจ้งมาว่า หลานชายเจ้านี่ถูกจับอยู่โรงพัก
นั่น
ตายแล้วก็ว่าจังสันว่าจังสันพ่อผู้ใหญ่ เธอจับเรื่องอีหยังขอหาอีหยังคะ
อันนี้ข้อหานี่ก็สิข้อหาลายแรงที่ว่าผมซอยบ่ได้เด้อข้อหานี่ก็คือข้อหา ทำลายร่างกายหรือพยายามฆ่านั่นเอง
เป็นไปได้แค่ว่า
สุดาจะได้แล้วลูกคือว่าจังสันลูกสูนั่น
หลานไส้บ่เคยเป็นทางสันดิ
แม
มันเมียน่
มันบ่แมนดอกหาเอาไปทั่วไปทีบไหล
เมียนอยู่สีสุดา
ปาติโท
นายบุญนายบุญสู้นี่แม่นลูกเจ้าวะ
กะลูกฉันนี่ล่ะค่ะ
กันนายบุญสู้ตอนนี้ถูกจับอยู่โรงพักข้อหาพยายามฆ่า
อุ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหลานหลักของยายป้าดมันเป็นไปได้จังใด
ตอน
หลานของข่อยนั่นเป็นผู้ดีผู้งามกระดอกกระเดียเว้ากบมวนปากกะหวาน สิไปตบไปตีคนใดจังใดมันเป็นไปบ่ได้พ่อผู้ใหญ่
แม่เศรษฐี หน้าตาสีดีสีงามนี่กะสร้าง หลานชายของเจ้านี่ประวัติกะบ่ดีปานใดเด้
เป็นจังไดสุดา
แม่นผู้ใด มาสร้างเว้าสร้างวาแท้ บ่แม่นดอก ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันซะมากกว่า
คัน
คนอื่นนั่น
ใครคุณแม่เศรษฐีบ่ไปโรงพักเดี๋ยวนี้กะสิบ่ทัน
เอา
พยาบาลนี่ก็มีหน้าที่ซ้ำนี้เดี๋ยวสิเดินทางไปทางอำเภอนี่ก่อน
จ้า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 
ไปจังไดล่ะบัดนี้ จ้าจ้าจ้าพ่อผู้ใหญ่
ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อผู้ใหญ่
ให้เฝ้าตามหลังไปเด้อมันสิบ่ทัน
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆพ่อผู้ใหญ่เด้อ
จ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาบอก
มันเป็นจังไดบัดเนี่ยฮะ เจ้าเอาแต่ใจลูกทุกสิ่งทุกอย่าง คอยบอกแล้วมันน่ะไปกินเหล้าเมายาหาตีหัวคน คอยเคยบอกเคยสอนเจ้าเลยมันบอกสิสุดาฮะ นั่นละ อีแม่คือกัน เอาใจหลานทุกสิ่งทุกอย่างเลย บอกว่าฟัง ขันอยากประกันตัวมันไปเลยสองคนน่ะคอยว่าไป สันดานมันบ่ดีเลี้ยงบ่ดีลูกอะ
พี่อาคมก็ได้ จังสี่แหละสิให้เฮ็ดจังใดนะมันผิดมันผาดมาแล้วผู้ใดสิอยากให้มันเกิดขึ้น
เมียนอยู่เนาะ
ฮะ นั่นเป็นน้ำตัวพวกเจ้าเอง ลูกนั่นน่ะเอาแต่ใจทุกสิ่งทุกอย่างมันอยากได้อย่างก็คนให้มัน ผู้ลำบากนี่แม่นคอยเจ้าเข้าใจบ่ฮะ
กะย้อนหักนี่ล่ะ พี่อาคม สิว่าจังใดนั่น สีสุดากะยอมรับผิดเบิดนั่นล่ะ
ปล่อยให้มันตายอยู่พุ่นเลยให้ตำรวจขังมันไว้พุ่นอ่ะ
มันสมองไปทั่วไปที่แท้หลานของคนเนาะ
คอยบอกแล้ว
หาบอก
มันเป็นยังไงบ้างฮะขันเกิดเรื่องมามันเป็นจังไงบ้านเมืองนี่วุ่นวายกันบ่ฮะ
เฮ็ดจังไดล่ะลูก เฮาใส่จังไดหมื่นจากหมื่นจากแสนจากล้านไปประกันหลานซ้ายยายออกมาเดี๋ยวนี้
แม่แล้วค่ะคุณแม่
แม่ เมากับเมาซะ
เฮาจังไดลูก
หาเทียหาเทียลูก
เป็นหยัง
ตำรวจไหวประกันเด้แม่
โอ๊ยมันเป็นไปบ่ได้เรื่องซ้ำนี้มันต้องประกันได้ลูกเขามีจากล้านจากแสนจากหมื่นเอาไปทุ่มตำรวจเลยไปประกันออกมาเดี๋ยวน
เมียนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ี้
เอาจังซี่
แม่
เรียกไปประกันตัวน่ะพวกเจ้าไปเลยสองสามคนน่ะ
เฮ้
แต่ว่าถึงเวลาทำงานข่อยแล้ว
อาคม
ข่อยว่าไปข่อยเบี้ยขี้นามันลูกเต้าน่ะมันสอนมาได้เข้าใจบ่ฮะ
เอา เอาก็ว่าจังสันลูก
ค่อยไปก่อน
ใจเย็นๆ
ไปเบิ่งกันเอาเลย
เห็นบ่
พี่ต่อหอหมองอีหยังกับบ่ได้จะแม่นกูสูนซะ
มันเป็นน้ำไผ่ปะนี่
แม่
เป็นจังใดปะนี่
มันก็เป็นน้ำมูเจ้าสองคนหั่นล่ะสอนลูกสอนหลาน
เป็นน้ำย่ายนั่นล่ะเอาแต่ใจมัน
นั่น
เป็นน้ำเจ้าหั่นล่ะแม่
นั่น สุดา
แม่นหยัง
มันเสียเป็นน้ำแม่ได้จังใดลูกของมึงตัวห้าลูกสู่ตัวมันเสียเป็นน้ำย่ายได้จังใด
แหม่ ข่อยว่านั่นต้องมีเรื่องอีหยังเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย
กระบางสั่นละลูก
คนสวนน่ะบ่อืดบ่อยากเป็นหยังมันจังบ่ไปหาจับตำรวจแหม ลูกข่อยนั่นดีสิลมสิตาย
อีหลีล่ะซีโซดา
ใจมาสูงแห้ง
เฮ้ยกูสิเฮ็ดจังได๋ล่ะสู
เอาไปไปลูกไปเปล่าไป
ไม่อยากอายบ้านอายเมี่ยงเพิ่นแต่บัดนี้ฮะมันเป็นความจริง
ใจห่อนพอแห้งแล้วจะเข็นหนาหลานไส้พอแห้งแล้ว
แม่ วัน
ว่าจะอ้วน
เอาจังได๋ล่ะสุดา
เงินอยู่ในธนาคารนั่น มีเท่าใดไปกดออกมาเด้อ
เอาบ่ได้
สี่แสนห้าแสนก็เอามาเพื่อโลด
ก็ต้องเฮ็ดจังซั่นแล้วล่ะมันจังสิเฮ็ดไปได้
กันนั่นละ
อีอ้วน มึงขายงวดได้หกแสนเจ็ดแสนมึงไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยเอทีเอ็มมึงก็หลายแม่หกจักของแม่ก็มีเป็นล้านใส่กันแล้วโอ้ยมันต้องได้ออกลูกแม่เนาะออกมาเลยเอาหลานมึงออกมา
เจ้าก็สิเอา
มองสันแม่บ่ยอมแม่บ่ยอม
แม่
หลานรักของยาย
ลูกข่อย ลูกข่อยทั้งคน
เหลือใจ
ข่อยกระใจห่อนคือกันนั่นล่ะบ้า ข่อยอยากหู้นักมันมีเรื่องกับผู้ใดกัน คันข่อยหู้นะข่อยบ่เอามันไว้แท้ๆเลย
จังสิเอามันไหวสิสุดา
แม่ละแม่กับเอาไปคือกัน ลูกไผมีเรื่องกับคนใดแม่จะจัดการมาเลยลูก
แม่
ว่าจังไดสุดา
เอาจังสี่ซะ เมื่อนี้นั่น
ว่าจังได
เจ้าไปอาบน้ำแต่งโตเด้อ
ไปไปอาบน้ำแต่งตัวลูกเนาะไปโรงพักกันตัว
เฮ้ย ข่อยกสิทาเอาเงินเอาเงินแล้วเดี๋ยวข่อยสินำไปดอกเจ้าอาบน้ำแล้วเจ้าไปก่อนเด้อแม่เด้อ
แม่จะไปอาบน้ำลูกเด้อแต่ง
นี่
จ้า
กูก็สิไปเอาเงินคือกัน
ตัวถ่าเด้อล่ะเด้อจะโดนเด้อมึงจะโดนเด้อ
จ้าจ้าจ้า
หลานหลักของป้า พ่อหน่าเลย
เจียระไนพ่อไข่หูสถาดูอย่าเฝ้าเบื่อ
น้องอ้วน
อย่าเฝ้าไปหลงเสือว่าหมอลำคณะนี้ฟังแล้วสิบ่มัน อดใจฟังบอนบันนิทานกันสิพันบท ฟังคนดีคนโคดแม่นไผสิคือบา ฝูงสถายคอยจอ รอฟังไปให้ถึงแก่น สิลำแทนนอขาจาง บ่ลาลางดอกยางคืน ในวัน
ไอ้มึงเจ็บหลายบ่หลายผู้ใดเฮ็ดหยังมึงโอ้
บ่เป็นอย่างไรดอกครับแม่ป้า
ยบ่เป็นหยังปานใดคือได้โจมไก่ตีมาบุ้ยเบิ่งดูกูน่ะโอ้ยปากกระแตกตาตูตาโป โอ้ยบ่เก็บอีหลีตีละแม่ป้าว่ามึงเก็บคักๆได้เดียวนี่
บ่เป็นอย่างดอกครับแม่ป้า
พุทธา พุทธาเอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่ใส่น้อยมาเบิ่งลูกมึงแม่เขาตีเขาขาแขนหักขาเปตาตูบตาโปมาแล้วพุทธาเอ้ย
ไม่ยังแม่ป้า
มึงเบิ่งดูเดี๋ยวนี้มึงเบิ่งดู
โอ้ย เทียนเป็นหยังมาลูกหลา โอ้ยแม่ป้าก็ได้เนาะเจ้าน่ะ เทียน แม่ป้า ผู้ท่าบอกให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานดีๆเป็นหยังจังไปขาหักแขนหักมาจังสิผู้ใดเฮ็ดลูกหลา
โอ้ ย
แม่ครับ
โอ้ย
เทียนบ่เป็นอย่างไรดอกครับแม่
บ่เป็นหยังหลายจังไดเบิ่งดูคุณน่ะ
เทียน
ครับ
โอ้ย
แขนหักป้าตัว ผู้ใดตีผู้ใดขาไปมีเรื่องกับผู้ใดมาลูกหลาบอกเมียเนี่ย แม่ป้าโอ้ย ผู้ท่าว่าแล้วผู้ท่าใจบ่ดี ผู้ท่าฟันบ่ดีเลยเนี่ยลูกได้เก็บอยู่จังเสีย เทียนใช่เอ๋ย แม่นไผมาทำลายสิ่งสร้างลูกชายแม่ คือมาทำจังสี่ตีข้าดอกสำมา
สร้างถอกกับแม่เทียนบ่เป็นอย่างไรแล้วล่ะครับแม่
เทียนใจแม่สัวสา แม่บอกว่าแนวใด นี่อีหยัง คือตัวพ่อว่ามีกะปานนั้น ว่ามีภูมิมีขันกฎหมายกันบ่มีค่าบ่นู โอ้ ยพ่อป่านเป็นคนป่า ป่านบ่มีผู้เลี้ยงเมืองบ้านบ่ย้อนเก่ง
กระบาดกระเพ
ทั้งการเลี้ยนผัดแห้งแล้ง มานอนป่วยเยียวยา ไผสิเป็นคนหาเบิ่งแงงเลงสาว